สวัสดีครับวันนี้มาพบกับบีด110ซีซีครับผมตัวนี้ดีเทลว่าผมจะมีอะไรบ้างเชนจชมครับด้านบนนี้จะเป็นปั๊มเวฟ110ไปครับผมแท้งานมือสองครับต่อมาจะเป็นประกับคันเร่ง g z m แท้มือหนึ่งนะครับและปอกโดมิโนโแท้มือหนึ่งครับ ด้านหน้านี้ก็จะเป็นไม้วัดรอบนีวตอนนะครับตัวนี้ผมต่อแค่วัดรอบนะครับผมแล้วก็จะมีสวิตไฟเป็นที่ควบคุมนี่จะเป็นของ NSR 150แท้ครับมือสองครับที่เที่บต่อไปก็จะเป็นสายระครังทองสีทองนะครับสายคาบระครังทอง อสตนเลกสีทองนะครับดีเทลรถสีทำเองนะครับจะเป็นงานชิ้นมือสองเก่าเก็บอยู่เสียงกงแล้วแาบนี้จะเป็นฮาร์ปแท้แต่เป็นมือหนึ่ง,งเก่าเก็บครับถังครับส่วนหม้อน้ำจะเป็น cvr 150 ดัดแปลงหูยึดเพื่อใส่ฮาพได้นะครับส่วนช่วงหน้านี้ทุกคนก็เคยถามว่าทำไมเป็นดิน้ายผมแปลงครับใส่ของสกูปปี้นะฮะล้อนี้จะเป็นดี d ดีปีสองพันเดือนสิบครับตัวน,นี้ปลายลุงนะครับทั้งสองวง <Demon. S 2> ครับส่วนดุมหลังแปลงจากติดเป็นดัมใช้ของเว็บไอสมิงอาร์ม l อแปลงครับทำบูธเอานะครับโชกคหลังจะเป็นแคสซี่ตัวปรับรีบาที่ใช้ใน สนามแข่งนะครับสวนกีโยงจะเป็นงานตะดำ DKT LS ครับดำมาเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็น1 1ีซีดั้งเดิมเสื้อสูบบีดแต่ลูกแดดตันดาดยกปอยข้างใน กติครับแล้วก็จะมีขบูเป็นขบู kx 643มปากที่8มิลแท้ครับและตไปด้วยกล่องไฟก๊อบอีกก๊อปอี 7. ครับผมแล้วก็ท่อท่อนี้เป็นงานของช่างกล้อง คอปั๊มไายกระดูกสั่งทําครับแล้ส่วนอีกอย่างภาษีไม่ขาดครับต่อและรถผมจะไม่ใช้ระบายความร้อนแบบใช้แรงข้อเหวี่ยงปั่นผมจะใช้ปั๊มติ๊กบอสปั๊มติ๊กไฟฟ้า เมกอินเยอรมันแท้ครับก๊อกเป็นก๊อกแต่งเพื่อใช้การไหลได้ดีได,ด,ได้เร็วขึ้นครับส่วนสายน้ำมันนี้เป็นสายน้ำมันที่ทนในตัวมีเทนได้ครับนะครับการแปลงแค่ย้ายหูเชื่อมจากตรงนี้นะครับที่ผมตัดออกแล้วมาเชื่อมตรงนี้ใหม่แล้วมาจ้งติดตำแหน่งให้มันตรงกลางน้วก็ใช้งานได้ นะครับ,รบดิสไซด์ข้างหน้าครับเดี๋ยวสตาร์ทรถให้ฟังเสียง พอจบเพยงครั้งนี้ครับขอบคุณครับ